ตัวนี้เป็นเตาแม่เหล็กนะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า เอ เจ ปัญหาคือ ดูตัวนี้นะครับ ปัญหาของ เอ เจ หนึ่งก็คือถ้าเกิดเรายกตัวนี้ขึ้นนะ มันจะขึ้น อี ศูนย์ นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราวางตำแหน่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ดีนะ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราวางตัวนี้ตรง วางให้ได้ วางให้ชิดเลยนะ คือถ้าเกิดเราวางตัวหม้อหรือตัวอะไรไม่สนิทหรือไม่ตรงกับเซ็นเซอร์มันเนี่ย มันจะร้องหา อี ศูนย์ มันก็ร้อนอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะ ร้อนอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะว่าทำงานแล้วตัดเร็วนะ ตามจังหวะของ แอล อี ดี ที่กระพริบเลยนะ ตืด ตืด ร้อนดับ ช่วงที่ไฟ แอล อี ดี ดับก็คือช่วงที่เตา induction มันหยุดทำงานนะครับ อ่ะ เดือดอยู่นะครับ แต่ว่าช้าอยู่นะ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวพัดลมมันหยุดก่อน เดี๋ยวจะลองหาสาเหตุดูนะครับ แต่ เอ เจ ผมก็ไม่เคยได้ใช้งานนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าผมไม่เคยใช้ เอ เจ นะ ผมใช้ของ Electrolux ใช้มาสามปีแล้ว ยังไม่เสียเลยนะ ใช้งานสมบุกสมบันมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ซี Control นะครับ เป็น ไอ ซี Control ที่แสดงผล แอล อี ดี รวมถึงโปรแกรมสั่งงานต่างๆนะ ตั้งกำลังวัตต์ไว้ที่เท่าไหร่ เราตั้งกดตรงนี้นะครับ ก็จะมีโปรแกรมอยู่ใน ไอ ซี ตัวนี้ แล้วก็สั่งงานเข้าไปที่บอร์ดนะ ก็เดี๋ยวจะไปเจาะดูตรงนู้นว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้พัดลมหยุดแล้ว เราก็ถอดปลั๊กได้ ก็ร้อนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าอุปกรณ์ภายในที่เป็นตัว power เนี่ยมันร้อนไหม ก็ไม่ร้อนนะครับ อยู่ใต้ซิงค์นี่ก็คือจะเป็น ไอ จี บี ที กับไดโอดบิดนะครับ อยู่ใต้นี้ จับดูซิงค์ก็ไม่ร้อนนะครับ ก็น่าจะทำงานปกติอยู่นะ แต่คราวนี้ว่าทำไมมันตัดเป็นจังหวะจึงจังจึงจังแบบนั้น ถ้าทำก็ทำงานตืดไปเลย แล้วก็มีตัวควบคุมอุณหภูมิ ก็คือพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็น thermistor นะครับเป็น thermistor thermistor ก็คือตัวต้านทานที่เปลี่ยนค่าตามอุณหภูมินะ เขาใส่ไว้ ส่วนใหญ่ก็จะมีสองตัวนะ มีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็อยู่ใต้นี้ตัวหนึ่ง อันนี้ผมจะใช้หลอดไฟแทนขดลวดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์มาจ่อไว้ที่กระป๋องน้ำอย่างนี้ จะทดสอบดูว่าถ้าเกิดแผงวงจรมันทำงานเนี่ย ถ้าเป็นขดลวดของมันเองมันจะมีกระแสวิ่งผ่านขดลวด เป็นลักษณะของความถี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาหลอดใส่อย่างเงี้ย มันจะต้องติดสว่าง ดูนะครับว่ามันจะช็อตตุ้มต่ำหรือเปล่านะ ไม่มีหลอดติดเลย หลอดไม่ติดเลยนะ อืมไม่มีอะไรขึ้น ต้องหาไอ้หม้ออยู่ดีนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ขาดหม้อไม่ได้ ลองหาหม้อตลอด อลองดูอีกทีนึงนะ เสียบจอไว้เลยนะ ปึ๊ด ขึ้น อี ศูนย์ เลยนะ ไม่ได้นะ ต้องมีหม้อวางบน induction นะครับ ถ้าไม่มีหม้อวางบนบนตัว induction เนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับ ผมจะลองทดสอบอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้คือเป็น thermistor นะครับ เหมือนกันกับตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกันกับตัวนี้นะ เป็นอุปกรณ์ประเภทเดียวกัน เซ็นเซอร์ตัวนี้จะอยู่ใต้ ไอ จี บี ที อีกทีหนึ่งก็คือ ไอ จี บี ที ก็จะอยู่ อยู่ทับอยู่อย่างนี้นะครับ พอเราถอดออกมาเราถึงจะเห็นนะครับ จะต้องอยู่กับ E ของ ไอ จี บี ที ผมตั้งมิเตอร์ที่คูณหนึ่งกิโลนะครับ ตรงนี้นะ คูณหนึ่งกิโล แล้วก็วัดเซ็นเซอร์ตัวที่ถอดออกมานะครับ มันขึ้นมาที่ เจ็ดสิบ กิโล อันนี้คือตัวที่ถอดออกมานะ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมวัดเทียบให้ดูนะ เป็นเซ็นเซอร์ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตัวนี้วัดได้ เจ็ดสิบ กิโลเท่ากัน หลังจากปั้มอยู่พักใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรานซิสเตอร์นี่ก็ถอดออกมาวัดหมดนะทั้งสามตัวนะ ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่ทรานซิสเตอร์อยู่ ทรานซิสเตอร์สามตัว แล้วก็ไดโอดตัวนี้ก็ลอยขาขึ้นวัดดูตะกั่วแล้วก็ให้มันลอยแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็วัดนะครับ ก็ดีนะ ดีหมดเลยทรานซิสเตอร์ก็ดีไดโอดก็ดี แต่ถ้าจะให้เปลี่ยนยกหมดก็คงไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าราคาของเครื่องใช้ตัวนี้น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ ซ่อมไม่คุ้มนะ ตัวนี้คือเป็นเซ็นเซอร์นะครับ จุดเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ตัวจับอุณหภูมิ ก็จะต่อเข้าตรงนี้ ซึ่งพอเราดูปุ๊บเนี่ย มันเชื่อมเข้า ไอ ซี เลยนะ ตรงจุดจุดนี้ครับสองขานี้นี่มันต่อเข้า ไอ ซี เลย ก็หลังจากที่เราดู ก็เช็คทุกอย่างแล้วนะครับ ผมเห็นมันมีขายใน Lazada นะ แผงตัวนี้นะครับ ราคาน่าจะอยู่หลัก สี่ร้อยกว่าบาท มันทำงานแป๊บเดียวนะ แป๊บตัด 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 ความร้อนก็ขึ้นช้านะนะครับ มันร้อนอยู่นะ แต่ว่าขึ้นช้า แต่ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าต้องใจเย็นนะ ก็เดี๋ยว test ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทรานซิสเตอร์หรือไดโอดหรืออะไรที่เราเช็ค คือเช็คจนหมดอะ หรือ ก็ตามนี้นะครับ เหมือนเดิม เวลาที่หลอดไฟติดก็คือ induction ทำงาน ทำงานแล้วก็ตัดเร็ว ทำตัด ทำตัด ความร้อนมันก็จะร้อนขึ้นช้านะครับ ก็จะกินกาแฟก็ต้องใจเย็นๆนะ แก้ขัดได้นะครับ ถ้าอยากให้ดีก็ซื้อใหม่ <laughs> ของผมใช้สามปีแล้วยังไม่เป็นไรเลยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ มันร้อนอยู่แหละ แต่ว่ามันช้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ถ้าจะให้ดีก็ซื้อเครื่องใหม่เลยนะ ตัวนี้นะ ทดลองอุ่นต้มจืดดูนะครับ คือมันก็ใช้ได้นะ เหมาะสำหรับผู้ใจเย็นที่จะอยู่บ้านนานๆนะครับ ไม่ค่อยไปไหน หรือยุคที่โควิดรุ่งเรือง ก็คือช่วงนี้นะครับ มันเป็นยุคของโควิดแล้ว เอาละ <laughs> สูตรเด็ด กะเพราโรยซะเลย โอ้โห สิบสาม นาที สิบสี่ นาที ห้าหิวๆนี่หายากเลยเนี่ย อาการแปลกๆของเตา induction ยี่ห้อ เอ เจ